สมาชิกคะ อัดท่าดิบ บอกว่าอย่าน่ารัก จังหวะร็อกสี่ มีสามแปดสมาชิกดูนะคะ แปดที่หนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดที่หนึ่งแปดที่สองไปด้านข้างค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดแปดที่สามเดินหน้าค่ะหนึ่งสองสามเตะถอยหลังห้า หกเจ็ดเตะ เริ่มใหม่ค่ะ บอกว่าอย่าน่ารักจังหวะล็อกสี่
บอกไปก่อนให้รู้
แปดที่หนึ่งค่ะ แปดที่สอง
บอกเอาไว้ให้รู้กัน
แปดที่สาม
ก่อนเลยนะ บอกไปก่อนเลยนะ
แปดที่หนึ่งค่ะ
ใจผมสั่น
แปดที่สอง
อย่าให้ผมมองตา
แปดที่สาม
อย่าให้เห็นให้รู้กัน
แปดที่หนึ่งค่ะ
บอกว่าอย่าน่ารัก
แปดที่สอง
ไรห้าม
แปดที่สาม
ที่ฟังที่พูดมา
แปดที่หนึ่งค่ะ
ตาสักวัน
แปดที่สอง
อย่ามาหาแกล้งกัน
แปดที่สาม
ผมไม่รับผิดชอบหรอก
แปดที่หนึ่งค่ะ
คิดตรงกัน
แปดที่สอง
ก็มีใจ
แปดที่สาม
บอกกันหน่อยได้ไหม
แปดที่หนึ่งค่ะ
เอาอะไรให้หมด
แปดที่สอง แปดที่สาม จบค่ะ